ไม้ล้ม ไม้ล้ม โอ้ เรียบร้อยเลย อ่ะ อุ๊บ สวัสดีครับผมผู้ไทดำนะครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดนครพนมกับระหว่างทางจากอำเภอศรีสงครามมานะครับ จะมุ่งหน้าไปทางท่าอุเทนมุ่งหน้าออกริมโขงนะครับ กะช่วงนี้กะจะเป็นช่วงของถนนจะน้อยๆเนาะ นะครับก็เลยมีโครงการ น่าจะขยายถนนครับ ต้นไม้ต้นบากใหญ่หนึ่งครับก็ฮู้กันอยู่ว่าถนนเส้นนี้นะครับมีต้นไม้สองข้างทางนี้โอ้โหเยอะมากเลยครับนี่ต้นบักใหญ่อย่างนี้ครับเนี่ย โคนครับ สีดายอยู่เนาะแต่ยังไงได้ล่ะต้องขยายถนน อันนี้เป็นผ้าที่เขามัดเอาไว้นะครับ ผมเห็นผ้าที่เขามัดเอาไว้นี้ หลายต้นครับ หลายสิบต้นเลยเหรอฮะ มันเกิน10 ต้น แล้วก็ได้ยินคนกำลังทำการตัดไม้อยู่ทางพุ้นครับ อยู่ริมถนนเลยครับ ถนนเส้นนี้นี่จะเป็นถนนที่มีต้นไม้หลายมากๆเลยนะครับ ไปจน เกือบฮอดพุ้นละครับเกือบสุดพุ้นละ ต้นไม้สองข้างทางนี้จะมี เชือกสีแดงเอาไว้ หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าต้องตัดทิ่มเมดบ่ครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเขาตัดทั้งพุ้นก่อน ต้นบักใหญ่ ต้นยางครับ ต้นยางบักใหญ่ ใหญ่เติบเนาะ ปาด อันนี้เป็นต้นยางครับน่าจะอายุหลายปีเติบอยู่ครับ เขากำลังจะทำการขยายถนนครับ ก็เป็นจังหวะที่ผมขี่รถผ่านมาผมก็เลยเบิ่งว่าโอ้โห ต้นไม้หลายต้นมากเลยนะครับถนนเส้นนี้คือบ่อนุรักษ์ไว้เนาะนะครับนี่ มัดเชือกนะครับมัดเชือกไว้แล้วก็ตีเลข เอาไว้ ทางพุ้นน่ะล้มเป็นหน้ากองเลยครับหลับเป็นหน้ากองเลย แล้วก็ต้นนี้ต้นบักใหญ่นึง ต้นทางพุ้นได้สะยิ่งใหญ่อะ ป้าติตัว ต้นใหญ่อีดีเลยครับ กะ ขยายถนนครับขยายถนน ต้องการถนนสี่เลนนะครับวันนี้มันเป็น ถนนสองเลนนะฮะ เป็นถนนสองเลนก็ต้องทำการขยายถนน โอ้ต้นนี้นะหมดเนี่ย ปาด สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยม ต้นบักใหญ่นึงอะ ต้นใหญ่มาก
มีเท่านี้ละไม้ใหญ่
มันเป็นโครงการของรัฐบาลเนาะของทางบอกกรมทาง
50 เมตรได้
โอ้50 เมตรเลยเหรอ เอาไม้ไปทำอะไรครับเนี่ย เอาไปขายไหม
บ่เดี๋ยวนะผู้ใหญ่เพิ่น
อ๋อน่าจะ
แล้วเพิ่นจะไปเฮ็ดหยัง
ต้นบักใหญ่นี่
ว่าของผู้ใหญ่เพิ่นว่าของผู้ใหญ่สุดออกไป
อันนี้ใหญ่สุดมันบ่เนี่ย
โลกเออ
โอ้
เป็นของ
ต้นยางระดับ
เขาได้น้อยไปเยอะบ่ได้ดอก
บ่ธรรมดาเลยครับ ที่ได้เด้ <laughs> ได้แต่ทำยังไงได้ ครับถนนต้องขยายครับ ความเจริญต้องเข้ามา อันนี้ผมผ่านมาเห็นนะครับจ้าจ้าเลยตัดกันจ้าจ้า ล้มกันจ้าจ้าเป็นหน้ากองเลยนะฮะแล้วก็จะมีผูกโบเอาไว้ผูกเชือกสี ส้มๆเอาไว้นะครับน่าจะตัดเบิดคือกันนะครับ ราบเป็นหน้ากองเลยนะฮะ โอ้โหไปจนสุดพุ้นเลย ลาบเป็นหน้ากอง จะไหนได้นะครับถนนต้องขยาย ที่ได้ต้นไม้เนี่ย โอ้ ต้นนี้น้ำนี่ครับ บ้างใหญ่เลย โอ้ย เพื่อมันจะใหญ่ <laughs> สุดยอดเลย เอาละครับเดี๋ยวผมต้องเลี้ยวรถกันครับ ทางพีกะ ลาบเป็นหน้ากองไปแล้วนะครับ กำลังตัดไม้กันอยู่ โอ้ถนนเส้นนี้มีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ สองข้างทาง โอ้ แสดงว่าต้นที่ผูกอันนี้เอาไว้ก็ต้องตัดครับ ผูกเชือกผูกได้เอาไว้ ต้นนี้ก็ตัดบ่นี่ โอ้ โอ้โห ต้นนี้กับต้นโบเมนต้นน้อยนะครับนี่ มากใหญ่หนึ่งครับ แสดงว่านี่สามต้นนี่ตัดเบิดครับ โอ้ โอ้โหอยากร้องไห้ อยากร้องไห้ ทางพี่ก็ตัดบ่ครับนี่ ป้าดนี่ครับตั้งแต่ต้นมีมา ไปทอดต้นพุ้นต้นพุ้นเป็นต้นน้อยๆได้นี่ ต้นบักใหญ่นึงครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ปกติแล้วขี่มานี้จะ หูกันว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับเป็นถนนที่มีอุโมงค์ต้นไม้ กะความเจริญเข้ามาต้องการที่จะขยายถนนแคบโพดครับก็เลยต้องขยับจาก2เลนเป็น4เลน รถมันหลายครับเพราะว่าจะต้องมุ่งหน้าไป แถวๆพุ่นละครับถนนที่เลียบแม่น้ำโขง สวัสดีครับ ถามแน่ อันต้นไม้ที่เขามัดได้เอาไว้นี่เขาจิตัดบ่
แม่นค่ะ
สิได้อยู่บ่
เสียดายแล้ว
มันเป็นถนนมองนี้มันเป็นถนน อุโมงค์ต้นไม้ พวกเขาตัดเป็นร้อยต้นเลยนะ
ตัดคนเจ็ด
ตัดเบิดเลย
ตัดเบิดทั้งแถบเลยอ่ะ
เฮ็ดสี่เลน
แล้วก็ต้องแถบเพิ่นเห็นทาง
ป้าสิได้เด้อเนาะ ความล้มลื่นก็จะ หายไป
เสียดายก็เสียดายบ่ได้แต่หลวงเพิ่นสั่งตัดเนาะ
เติบ หลวงผู้สร้างตัดเนาะเอา
เพื่อความเจริญ
เฮาก็ได้แค่สิได้จมน้ำหลังอะ
เพื่อความเจริญนั่นต้นนั้นใหญ่สุดเอาลง
บางคนก็เจ้าถ่ายวิดีโอไว้ได้
<laughs> บ่
ทางเส้นนี่ บางคนก็เจ้าถ่ายวิดีโอไว้เลยก็เจ้าแบบระลึก เก็บภาพไว้หั่นน่ะ
เก็บภาพเอาไว้เนาะก่อนที่มันจะหายไป
เก็บภาพก็สิหายไปบางคนก็เจ้าเสียดาย
สิได้ครับสิได้
เหลือแค่ความทรงจำ
เหลือแค่ความทรงจำเนาะ
เฮ็ดจังได๋แต่ก็จะได้ทางสี่เลนเนาะ
บางคน
เขาจะได้ทางซี่เล่นเนาะ เอาโอเค ขายโมโม่เนาะ ไปก่อนค่อยกะโอ้สิได้ต้นสิได้เส้นทางเส้นนี้
มาถามเห็นใช้ถามแล้วก็เสียดายต้นไม้บ่
โอ้โห ต้นใหญ่ๆทั้งหมดเลยครับเนี่ยพี่กับแมนเนี่ย โอ้ต้นไม้ใหญ่หลายนี่ โอ้ย จอดเบิ่งยังไงครับผมเห็นต้นนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากนะฮะถือว่าใหญ่นะสำหรับผมถือว่าใหญ่นะครับเพราะว่ามันอยู่ริมถนน มันผิดที่มาอยู่ริมถนน <laughs> นี่ครับต้นนี้ พ่นสเปรย์สีแดงเอาไว้ที่เรือก็ติด มดครับผมว่าน่าจะบ่เหลือนะ ฮะอย่าตัดดอกครับ เสียดายครับมันจะเป็นแค่ความทรงจำไปแล้ว ต้นบักใหญ่นี่ครับ โอ้เขาจะโค่นเลยเหรอเนี่ย นี่ฮะ ถามว่าสิได้บ่ว่าจะใหญ่มากขนาดนี้นะครับ ผมว่าเป็น100 ปีนะครับ ต้นไม้น่ะถ้าเริ่มปลูกไม้อ่ะมันก็ปลูกได้แต่เพื่อมันสิใหญ่ครับ ตัดแค่มือเดียว ตัดแค่บอดมือครับแป๊บเดียว นะฮะต้นไม้ต้นนี้โอ้ เป็นล้มครับเป็นล้มเงาให้นักเดินทางที่เดินทางสัญจรบริเวณถนนเส้นนี้ เห็นแล้วแบบ เศร้าใจเลยครับที่ต้นไม้ ที่เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ในอดีตจะหายไปแล้วนะครับกลับไปเป็นถนนสี่เลนนะฮะ เป็นจังไดได้ล่ะครับ ความเจริญเข้ามานะครับ ความรวดเร็ว ต้องการความรวดเร็วการขนส่งคมนาคม มันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับ ทางพุ้นก็เริ่มจะทางนะครับหลับเป็นนากองเลย ผมต้องเดินทางเข้านครพนมก่อนครับเดี๋ยวเบิ้งเส้นทางเอานะครับว่ามีต้นไม้หลายซ้ำใดจากจุดนี้ไปจากศรีสงครามมาออกมาจากศรีสงคราม8 กิโลต้นไม้ก็หลายแล้วนะครับแล้วจาก8 กิโลนี้ไปฮอด ถนนที่เลียบกับแม่น้ำโขงจะหลายซ้ำใดไปเบิ้งกันครับ มาผู้เดียวคือเก่าครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนอุโมงค์ครับจากศรีสงครามไปทางนครพนมนะครับ ต้นไม้นะครับบอกไว้ก่อนว่า มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งหมดนะครับ แต่จะต้อง ตัดเห็นเพื่อนว่าเด้เห็นคนงานเมื่อกี้ว่าตัดครับเอ็ดถนน มัดได้เสียไว้อะแม่นเบิดเนี่ย โอ้แม่นเบิดเลยเนี่ย ก็เป็นเกือบตลอดแนวเลยนะครับ แนวถนนเลยฮะที่ผมขี่รถกำลังจะมุ่งหน้าไปนครพนมต้นไม้ก็ถือโค่นลงไป เป็นระยะทางก็ หลายกิโลอยู่ครับ ก็ เห็นต้นไม้ล้ม ไปก็ ตลอดทางที่ผมเดินทางเลยครับ เอาละครับล้มแล้วครับ อู้ ไม้ล้ม โอ้ย ทับมันมีชีวิตมันก็มีชีวิตนั่นแหละ ถ้ามีมันห้องใดมันก็สิห้องกูเจ็บ <laughs> ถ้าต้นไม้มันห้องใดครับมันก็จะห้องว่าโอ้กูเจ็บ เดี๋ยวเบิ่งอีต้นนี้ครับ โอ้ที่มันเห็นมันล้มกันนี่คือไซแมคโครดันให้มันล้มเลยครับ อีกหลายครับอีกเยอะครับอยู่หลังแมคโครนี่แมนเบิร์ดเลยครับนี่ที่จะต้องล้ม ให้หมดเลยครับไปจนสุดพุ่นละ ล้มจนสุดเลย เพื่อความเจริญ เพื่อถนนนะครับซี่เล่น ต้นไม้ก็ต้องตายไปนะครับต้องเสียสละชีวิต เดี๋ยวต้นนี้ครับถ้าเบิ่งอีกต้นหนึ่งก่อน ต้นน้อยครับต้นนี้ อึบเขามีวิธีเอาลง เอาละครับดันแล้วครับ ดันแล้วไม้ล้ม โอ้ เรียบร้อยเลย ใจหาย <laughs> ใจหายครับเสียดายต้นไม้อยู่แต่ก็จังใดได้นะครับ ทางนะครับทางซีเลนนะครับเพื่อความเจริญในอนาคต โอเคครับจังใดเดี๋ยวผมต้องเดินทางเข้าไปที่จังหวัดนครพนมต่อนะครับ ไปเดินทางต่อดีกว่านะครับวันนี้ผมเดินทางมาผู้เดียวนะครับกำลังว่าจะไปเล่น จังหวัดนครพนมแน่จักหน่อยนะฮะ ต้นนี้ก็ถือตัดไปก่อนแล้วนะครับกับเป็นต้นถือได้ว่าต้นใหญ่มากๆเลยต้นอย่างนออันนี้เนาะ มีอย่างนำนะฮะ ก็เริ่มเทิม ใหญ่เติบอยู่ได้ครับ เหลือแต่โค่นครับ ต้นไม้เขาก็ ยกออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะยกออกไปจนเบิดเลย เหลือแต่ความทรงจำนะครับ เหลือแต่ความทรงจำ เหลือแต่ฮะไม้ ต่อไปก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นถนนครับ ผมไม่รู้มาก่อน <laughs> ค่อนข้างจะตกใจยักหน่อยนะครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้เคยเป็นถนนที่มีความล้มลื่นมากๆเลยนะฮะขี่รถกายนี่ก็จะรู้ว่าเส้นนี้คือถนนที่ อุโมงค์ต้นไม้นะครับมักขี่มากเพราะว่าถนนมันงามครับต่อไปนี้ก็จะเห็นแต่ตออย่างนี้แล้วนะฮะ เหลือเป็นตอ หนึ่งต้น ตรงนี้จุดนี้หลายต้นครับ2ต้น3ต้นทั้งพุนครับ4ต้น5ต้น มันไม่ต้นน้อยๆนะ ฮะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อยู่ครับ โอ้ ต่อกะใหญ่ ถนน หนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ นะครับ ไป ต่อไปเดินทางเข้าไปผมรู้สึกว่าผมสิบ่เห็นต้นไม้สองข้างทางหลายคือแต่ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าจุดที่จะไปนี่ก็คือ ลาบเป็นหน้ากองไปเบิดแล้วสำหรับต้นไม้นะครับ
ยังไปไม่ได้